ค่ะไปที่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ของเรากันค่ะคุณผู้ชมก็ได้มีการจัดเวทีวิชาการสาธารณะร่างพรบบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาดครั้งที่หนึ่งขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ที่สถาบันวิจัยพหุศาสตร์มหาวิทยาลัยคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบอากาศสะอาดร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสภาลมหายใจเชียงใหม่และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องร่วมเสวนาวิชาการเวทีสาธารณะขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อนำไปกำหนดนโยบายระดับประเทศในการแก้ปัญหาแหล่งกำเนิดฝุ่นควันในทุกมิติโดยมีนายจักรพลตั้งสุทธิธรรมประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างและคณะได้นำเสนอสาระสำคัญของร่างพระราชบัญญัติบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาด
นายจักรพลตั้งสุทธิธรรมได้กล่าวว่าร่างพรบฉบับนี้ครับได้กำหนดกำหนดสิทธิ์ของบุคคลชุมชนและประชาชนในอากาศสะอาดซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตและสุขภาพที่ดีโดยมีเป้าหมายก็คืออากาศที่บริสุทธิ์ตามมาตรฐานของ ดับเบิลยู เอช โอ ครับ
ครับแน่นอนครับก็เป้าหมายนะครับและเส้นชัยใหญ่นะครับที่ทุกท่านมุ่งหวังก็คืออากาศที่บริสุทธิ์ไว้หายใจนะครับก็คือภายใต้กรอบของ ดับเบิลยู เอช โอ ที่ระบุไว้นะครับก็คือค่า เอ คิว ไอ จะต้องต่ำกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับตรงนี้ก็เป็นความคาดหวังความหวังใจสูงสุดนะครับคืออากาศบริสุทธิ์ไว้หายใจดังที่สิทธิ์ของมนุษยชนควรได้ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา